คุณผู้ชมครับแทบไม่น่าเชื่อนะครับว่าใจกลางกรุงโซลเราสามารถสัมผัสได้ถึงวัฒนธรรมและสถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิมได้อย่างลึกซึ้งตื่นตาตื่นใจ อาคารไม้บนพื้นที่สูงสร้างคุณค่าและความหมายได้อย่างน่าสนใจจริงๆนะครับติดตามได้จากนักเดินทางวันนี้ครับ
คุณผู้ชมครับเรากำลังเสพติดความเก่าที่มันผสานกันอยู่ในเมืองหลวงของเกาหลีใต้อย่างกรุงโซลครับ ผมต้องค่อยๆกระซิบนะครับเพราะว่า ป้ายห้ามเสียงดังนั้นมีอยู่ตลอดสองข้างทางนะครับ ผมออกจากหมู่บ้านเก่าข้างบนนะครับผมจะลงไปข้างล่าง ข้างพระราชวังเคียงบกกุง ก็จะมีกำแพงที่ยาวต่อไปเป็นย่านที่เรียกว่าซัมซองดอง ย่านนี้มันเป็นย่านที่ถ้าเป็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ใบแปะก๊วยสีเหลืองก็จะสวยมากๆโอเค แต่ถ้าเกิดไม่ได้มาในช่วงนั้นฤดูนั้น ช่วงบ่ายๆเย็นๆถ้าหากเรามีเวลาเราอยากจะเดินทอดอารมณ์ทอดความรู้สึกแถวนี้ก็จะมีจังหวะช้าๆของร้านรวงทั้งหลายที่มาเปิดอยู่ในบริเวณนี้ แม้ว่าตัวอาคารบ้านเก่าจะไม่มากเหมือนกับที่เราพาไปมาแต่ว่า มันจะมีความรู้สึกของ อาร์ตแกลเลอรี่แล้วก็พื้นที่การจัดแสดงทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจ ใครที่เคยมาหรือว่ามาพระราชวังเคียงบกกุงแล้วเนี่ยแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ต่อไปนิดนึงมันมีอะไร หรือแม้กระทั่งว่าเคยมากับทัวร์แล้วทัวร์ก็มามาเฉพาะตัวพระราชวังเนี่ยให้ สไลด์ข้างๆกำแพงไปนิดนึงแล้วเราสามารถที่จะเดินต่อไปยังพื้นที่ ที่มันมี art มี culture ซึ่งเป็นสิ่งใหม่ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าสนใจ แล้วก็มีตัวพิพิธภัณฑ์ร่วมสมัย เหมือนกับโมมา โมคา เหมือนอะไรแบบนั้นนั่นแหละ ค่าเข้าชมอยู่ประมาณสัก สี่พัน วอนประมาณร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวลงจากเขาแล้วไปดูกันว่าข้างล่างมีอะไรบ้างครับ คุณผู้ชมครับผมใช้เวลามาประมาณสักชั่วโมงกว่าๆนะครับ ผมสรุปอย่างนี้ครับว่าซัมซองดงเนี่ยมันไม่ใช่สถานที่ที่จะมาช้อปปิ้งในแบบที่เป็นเครื่องสำอางหรือว่า แฟชั่นของใช้ไม้สอยของคุณผู้หญิง หรือแม้กระทั่งของคุณผู้ชายยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าที่นี่มันเป็นที่ที่มาหายใจมาใช้ชีวิตครับ เพราะว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะมาเลือกรับประทานอาหารในแบบฝรั่ง ซึ่งแน่นอนนะครับจะเป็นอาหารเช้าอาหารกลางวัน จะเป็นอาหารในแบบอิตาเลียน จะทานไวน์จะทานอะไรแบบไหน มันก็คล้ายๆกับหลังสวน คล้ายๆสุขุมวิท บ้านเราประมาณนั้น หรือว่าถ้าเกิดจะเป็นที่ญี่ปุ่น ผมคิดว่าน่าจะเป็นแถวแถว ไดกังยามะแบบนี้นะครับ มันมีจังหวะมันมี space ของความเป็นร้านอาหาร แล้วก็มันมีความเป็นศิลปะผสมผสานกันไป ส่วนเรื่องของเสื้อผ้า กระเป๋ารองเท้าแบรนด์ ผมดูแล้วมันมันมันไม่ค่อยมีครับ มันก็จะมีแต่ของที่มันเป็นดีไซเนอร์ของคนที่ของคนเกาหลี ก็จะมีหลายงานนะครับที่เป็นงานที่ประยุกต์ผ้าในแบบเกาหลีในแบบสไตล์เกาหลีเนี่ยแล้วก็ออกมาเป็นกระโปรงเป็นแบบเดรส หรือถ้าเป็นเสื้อผ้าเนี่ยในแบบผู้ชายก็จะเป็นใน character ที่แปลกหน่อย แต่ไม่ใช่ streetwear ไม่ใช่สินค้าที่เป็น เสื้อผ้าที่ใส่เดินบนท้องถนนอย่างแน่นอน ส่วนที่ผมคิดว่าเป็นไฮไลท์ที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของตัว Art Space ตัว Art Gallery ซึ่งแน่นอนนะครับอย่างที่เล่าให้ฟังก็คือว่ามันมี แกลเลอรี่ศิลปะสมัยใหม่ตัวนี้ถือได้ว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่ แต่ว่าตัวอื่นๆเนี่ยมันก็จะมีร้านที่เป็นร้านศิลปะในแบบของที่ศิลปินแต่ละคนเนี่ยจะมาเปิด หรือมาเช่าเพื่อนำเสนอทั้งงานที่เป็นงานงานปั้น งาน craft งาน paint หรือจะเป็นงานงาน sculpture คือมันมีทุกรูปแบบที่น่าสนใจ ที่สำคัญก็คือว่ามันมีทั้งสไตล์ความเป็นเกาหลีที่เขามีการ คือมันคือผมผมแบ่งแบบนี้นะครับว่ามันน่าจะมีอยู่สามกลุ่ม กลุ่มที่เป็นเกาหลีดั้งเดิมเลยเนี่ยก็มีอยู่แต่ว่าแถวนี้มีไม่มากมีน้อยนะครับ กลุ่มที่เป็นเกาหลีประยุกต์เนี่ยจะมีเยอะหน่อย ก็จะมีสี ก็จะมีสไตล์ก็จะมีแบบของเขา แต่ส่วนที่จะเป็นพวกทันสมัยไปเลยเนี่ย เป็นเหมือนที่อาจจะอยู่ใน นิวยอร์กหรืออยู่ในพื้นที่ที่เป็น วัฒนธรรมแรงๆแบบที่ทดสอบกระแสหรือว่า ทดสอบความนิยมเนี่ยแบบนี้มีเยอะมากๆ และนอกเหนือจากนี้นะครับ มันก็จะมีพวกร้านที่เป็น designer shop หรือว่าจะเป็นร้านพวก เอ่อ specialty ผมไม่แน่ใจพวกร้านที่เป็น select store คือเลือกของบางอย่างที่เป็นของเฉพาะของพิเศษมาขาย แบบนี้ก็จะมีอยู่เยอะ ทีนี้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่อยู่ในสถานการณ์ after covid หรือว่ายังอยู่ในโควิด บี เอ สี่ บี เอ ห้า กันอยู่ นักธุรกิจ ไม่ใช่นักธุรกิจสิ นักท่องเที่ยวก็ยังไม่เข้ามา แล้วก็ช่วงเวลานี้มันไม่ใช่บ่ายๆถึงค่ำๆความคลาคล่ำมันก็เลยยังไม่ได้เยอะแยะมากมาย แต่ผมเชื่อว่าสำหรับผมนะครับ ถ้าจะมาใหม่เนี่ยที่เนี่ยถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจ หรือถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยมา ให้เวลาทั้งวัน มาเดินดูของ มาดูอาร์ต มากินกาแฟ และมานั่งหายใจ รุ่นใหม่อาจจะไม่ชอบ แต่ว่าวัยกลางๆขึ้นไปแล้ว หรือว่าคนที่ต้องการที่จะเที่ยวแบบช้าหน่อยเนี่ย ผมคิดว่าแถวนี้น่าจะโอเคกันนะ อย่างจุดนี้เป็นจุดที่เขาบอกถึงวิธีการเดินนะครับ เราอยู่ตรงนี้ ตรงนี้คือพระราชวังเคียงบกกุงทั้งหมด แล้วก็ตัวที่ไล่กำแพงลงมาเนี่ยจนถึงตรงนี้ อันนี้คือ area ที่มีร้านรวงอะไรทั้งหลายอยู่แถวๆนี้ ทีนี้เมื่อกี้ที่เราผ่านมาคือร้านแถวๆนี้ ผมว่าอีกอันหนึ่งที่เก๋มากๆก็คือเรื่องของสถาปัตยกรรม อาคารที่เนี่ยมันมีความเป็นเกาหลี ผมว่าไม่มีความเป็นฝรั่งมากกว่า มันดูเป็นตะวันตกอะครับ มีการใช้อิฐแดงผสมแล้วก็เชฟ แล้วก็ตัวรูปแบบของอาคารเนี่ย มันมีความเก๋ มันไม่เหมือนญี่ปุ่น มันไม่ได้มีความเป็นทาดาโออันโดะในแบบที่เรียบง่าย แล้วก็มีช่องแสงน้อยๆ ไม่ใช่ มันมีความเป็นฝรั่ง นะครับ ที่มีการผสมผสาน แล้วก็อย่างข้างหลังเนี่ยครับ เป็นเกาหลีปิ้งย่าง เป็นแบบไฟได ก็คือเกาหลีแบบหรูหรา กำแพงก็ เอาเหล็กเข้ามาเรียงเป็นตะแกรงไวเมสแล้วก็ใส่หินลงไปโหมันเก๋ทีเนี้ยอย่างฝั่งตรงข้ามที่เห็นเนี่ยครับ มันก็จะเป็นร้านแกลเลอรี่เป็นร้านงานอาร์ตทั่วๆไป ดูหน้าดูตาคนที่เดินแถวนี้ก็อาจจะไม่ใช่เด็กเท่าไหร่ แต่ผมชอบจริงนะครับกับอาคารในลักษณะนี้
คุณผู้ชมครับนักเดินทางในตอนหน้าจะพาไปทำความรู้จักกับคลองเกชอนในมิติทางการค้ามากกว่าความงามมากกว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่หลายคนมีการชื่นชมถึงวันนี้นักเดินทางลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น